بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะพี่น้องในช่วงที่สองนี้นะครับก็เราเองจะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับหัวข้อนะครับที่มีความสำคัญอีกหัวข้อหนึ่งนะครับก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงเป็นที่พึ่งนั่นเองนะครับอัลลอฮฺเป็นเป็นที่พึ่งของเราทุกคนนั่นเองนะครับเราจะมาเรียนรู้กันว่าอัลลอฮฺเนี่ยเป็นที่พึ่งเนี่ยนะครับมัน จะอธิบายไปได้ในมุมไหนบ้างนะครับและเป็นที่พึ่งของเราเนี่ยขนาดไหนนั่นเองในฐานะที่เราเป็นบ่าวของพระองค์นั่นเองนะครับ ประการแรกเลยพี่น้องนะครับอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งเนี่ยในภาษาอาหรับเขาใช้คำว่าอัสซอมัดนั่นเองนะครับอัสซอมัดที่เรา คุ้นชินนะพี่น้องในสุเราะห์อิคลาสนะครับกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสซอมัดนั่นเองนะครับอัลลอฮ์ทรงเป็นที่พึ่งนั่นเองนะครับซึ่งคำว่าอัสซอมัดเนี่ยพี่น้องเป็นหนึ่งในพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับประการแรกที่เราต้องพูดคุยเลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่ว่าอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งอย่างไรบ้างเนี่ยให้เราได้รู้ว่าอัสซอมัดเนี่ยผู้ทรงเป็นที่พึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งในนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นหนึ่งในนามของพระองค์และนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องเราจะไม่สามารถที่จะกล่าวอ้างขึ้นมาได้ว่าคำคำนี้เนี่ยเป็นนามของอัลลอฮ์จนกว่าจะมีหลักฐานไม่ว่าจะจากอัลกุรอานหรือว่าซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าไม่มีหลักฐานเลยเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าคำนี้เป็นนามของอัลลอฮ์ได้นั่นเองนะครับและเช่นเดียวกันท่านอันไหนเป็นนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่สามารถที่จะไปเรียกสิ่งอื่นใดได้ นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวนะครับมันก็ที่เราใช้คำว่าอับดุลนำหน้าพี่น้องนะครับอัลเราะห์มานเป็นหนึ่งในนามของอัลลอฮ์อัลเราะฮีมเป็นหนึ่งในนามของอัลลอฮ์ อัลอาววัลอัลอาคิรใครก็ตามจะตั้งชื่อเหล่านี้เนี่ยก็ต้องมีคำว่าอับดุลนำหน้านั่นเองนอกจากว่าบางชื่อเท่านั้นบางนามเท่านั้นที่จะอนุญาตโดยที่ไม่ต้องมีคำว่าอับดุลนั่นก็ ไว้เป็นเนื้อหาสาระในครั้งต่อไปนั่นเองนะครับแต่คำว่าอัสซอมัดเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในนามของอัลลอฮ์นะครับที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั่นเองนะครับและพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องที่เป็นเกร็ดความรู้ให้กับเราเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับมีหะดีษบทหนึ่งที่นบีได้กล่าวว่าอินนะลิลลาฮิติสอะตันวะติสอีนะอิสมันมิอะตันอิลลาวาฮิดเนี่ยนบีบอกแท้จริงอัลลอฮ์เนี่ยมีเก้าสิบเก้าพระนาม นะครับอัลลอฮ์มีเก้าสิบเก้าพระนามนะครับหนึ่งร้อยเว้นหนึ่งนบีบอกหนึ่งร้อยเว้นหนึ่งก็คือมีเก้าสิบเก้ามันอะฮซอฮาดะคอลันจันนะห์นบีบอกใครก็ตามที่ อะฮซอฮาตรงนี้เนี่ยอะฮซอฮาเนี่ยนะครับอาจจะแปลว่า ท่องจำ อาจจะแปลว่ารักษาอาจจะแปลว่าทำความเข้าใจก็ได้แต่นักวิชาการอธิบายว่าอะฮซอฮาเนี่ยคือสามรูปแบบหลักๆหนึ่งก็คือ ท่องจำ ท่องจำคือการรักษาพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งเก้าสิบเก้าพระนามใครก็ตามที่ท่องจำนะครับและอีหม่านศรัทธาในการท่องจำนั้นด้วยนะทั้งเก้าสิบเก้าพระนามสองก็คือทำความเข้าใจในเก้าสิบเก้าพระนามนั้นและสามก็คือปฏิบัติตัวเนี่ยให้สอดคล้องกับพระนามเหล่านั้น อัลลอฮ์เป็นที่พึ่งเรารู้ว่าอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งอย่างไรบ้างเราก็ต้องปฏิบัติตัวเราเนี่ยให้มันสอดคล้องกับสิ่งเหล่านี้เชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์เป็นที่พึ่ง พึ่งต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวศรัทธาต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวแล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับบุคคลอื่นๆด้วยเท่าที่เรามีความสามารถนบีบอกบรรดานักวิชาการอธิบายว่าอะซอฮาเนี่ยหมายถึงสามสิ่งนี้ท่องจำอีหม่านศรัทธา เข้าใจความหมายและปฏิบัติตัวให้สอดคล้อง ถ้าใครก็ตามทำสามสิ่งนี้เนี่ยดาขอลันจันนะนบีบอกจะมีสิทธิ์ในการเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือประเด็นนะครับในหะดีษบทนี้แต่หะดีษบทนี้นะพี่น้องมีวรรคแรกที่นบีบอกว่าแท้จริงอัลลอฮฺมีเก้าสิบเก้าพระนาม นะครับนักวิชาการอธิบายว่าไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮฺมีเพียงแค่เก้าสิบเก้าพระนาม อัลลอฮฺไม่ได้มีเพียงแค่เก้าสิบเก้าพระนาม แต่เก้าสิบเก้าพระนามที่นบีบอกตรงนี้เนี่ยหมายความว่าใครก็ตามที่รวบรวมเก้าสิบเก้าพระนามจากอัลกุรอานและซุนนะห์เนี่ยและนำไปทำสามสิ่งที่เราบอกเมื่อสักครู่เนี่ยจะได้รับสวนสวรรค์ แต่อัลลอฮ์มีพระนามของพระองค์เนี่ยมากกว่านั้นนั่นเอง นะครับหะดีษบทนี้เหมือนกับการที่เราบอกนะพี่น้องนะครับว่าฉันเนี่ยมีเงินหนึ่งร้อยบาทฉันเนี่ยมีเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับถามว่าเราเนี่ยมีเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทหรือเปล่าพี่น้อง เราอาจจะไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทแต่เรามีอีกเยอะแยะมากมายอยู่ที่บ้านของเราแต่ที่มีณตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยบาทในกระเป๋าเนี่ยมีหนึ่งร้อยนะครับนักวิชาการอธิบายว่าหะดีษบทนี้เช่นเดียวกันนบีบอกอัลลอฮ์มีเก้าสิบเก้าพระนามแต่พระนามของพระองค์เนี่ยมีมากกว่านั้น ด้วยกับหะดีษอีกบทหนึ่งนบีบอกว่า ฉันเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะด้วยกับพระนามที่พระองค์เนี่ยบอกให้ทุกคนได้รู้ นะครับนบีบอกด้วยพระนามที่อัลลอฮ์บอกให้เราได้รู้ นะครับที่มีในอัลกุรอานหรือว่าในหะดีษ หรือว่าด้วยกับพระนามที่อัลลอฮ์ไม่บอกใครเลยนอกจากบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราก็ไม่รู้ใช่ไหมพี่น้องนะครับเราก็ไม่รู้และด้วยกับพระนามที่อัลลอฮ์เนี่ยไม่บอกใครเลยแม้ทั้งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นพระนามที่อัลลอฮ์รู้เพียงผู้เดียวฉะนั้นพระนามอัลลอฮ์มีทั้งพระนามที่อยู่ในอัลกุรอานที่เรารู้ทั้งอยู่ในซุนนะห์ที่เรารู้และก็มีพระนามที่นบีรู้เพียงคนเดียวไม่มีใครรู้และก็มีพระนามที่ไม่มีใครรู้เลยนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นอัลลอฮ์มีนามมากกว่าเก้าสิบเก้าพระนามนั่นเอง นะครับแต่พระนามที่เราเองเรียนรู้และท่องจำและคุ้นชินเนี่ยมันคือพระนามที่ได้มาจากอัลกุรอานและซุนนะห์ทั้งหมดนั่นเองนะครับจึงเป็นข้อสังเกตนะพี่น้องว่าเก้าสิบเก้าพระนามที่เราท่องจำของคนนี้เนี่ย มันแตกต่างกับอีกคนหนึ่งคนนี้บอกเก้าสิบเก้าพระนามเนี่ยมีอันนี้นะอีกคนหนึ่งบอกว่าเก้าสิบเก้าพระนามเนี่ยอีกอันหนึ่งนะซึ่งมันจะมีเขาเรียกว่าบางพระนามที่มันไม่เหมือนกัน พี่น้องลองไปสังเกตดูได้ว่าบางทีบางคนท่องเก้าสิบเก้าพระนามอีกคนท่องเก้าสิบเก้าพระนามแต่มีบางพระนามที่ไม่เหมือนกันเป็นการบ่งบอกว่าอัลลอฮ์มีมากกว่าเก้าสิบเก้าพระนามนั่นเองแต่ทุกพระนามต้องเน้นย้ำว่าต้องมีหลักฐานจากอัลกุรอานและซุนนะห์ไม่สามารถกล่าวเออเองได้นั่นเองนะครับและอัสซอมัดก็เป็นหนึ่งในนามของพระองค์นั่นเองนะครับ มาดูนะพี่น้องนะครับหะดีษบทหนึ่งเนี่ยนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้ยินชายคนหนึ่งขอดุอานะครับด้วยกับการใช้พระนามนี้ของอัลลอฮ์เนี่ยในการขอดุอาชายคนนี้ขอว่าอัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะโอ้อัลลอฮ์แท้จริงข้าเนี่ยขอต่อพระองค์อันนีอัชฮะดุอันนะกะอันตัลลอฮ์ ว่าฉันเนี่ยปฏิญาณตนว่าท่านเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคือพระเจ้าลาอิลาฮะอิลลาอันไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ อันตัลอาฮัดนะครับอัลลอฮ์คือพระเจ้าเพียงองค์เดียวอัสซอมัดผู้ทรงเป็นที่พึ่งนะครับชายคนนี้ใช้คำว่าอัสซอมัดในดูอาด้วยอัลลซีลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดก็คืออ่านจนจบซูเราะห์อิคลาสเนี่ย นะครับชายคนนี้ดูอาบทนี้นะครับและนบีเองเนี่ยไม่ได้ยินนะครับและนบีก็บอกกับชายคนนั้นว่าไงพี่น้อง แน่นอนเนี่ยละก็สะอันตัลลอฮ์ท่านเนี่ยได้ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับพระนาม เมื่อได้ขอด้วยกับพระนามนี้แล้วเนี่ย อิลาสุอิลาบิฮีอะตอจะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเจ้า วะอิลาดูบิฮะบิฮีอาจาบะและเมื่อเจ้าขอสิ่งใดเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะตอบรับดุอาของเจ้านั่นเอง หมายความว่าอย่างไรพี่น้อง หมายความว่าการที่เราใช้พระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับในการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันมีคุณค่าอย่างมาก เหมือนกับชายคนนี้เนี่ยที่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ด้วยกับการที่เขาขอเนี่ยไม่มีคำขอเลยแต่เป็นการสรรเสริญอัลลอฮ์ทั้งหมดกล่าวว่าฉันยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์อัลลอฮ์เป็นที่พึ่งอัลลอฮ์ไม่มีบุตรและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีสิ่งใดเหมือนเนี่ยไม่มีคำขอสักคำหนึ่งแต่เป็นการสรรเสริญทั้งหมดนบีบอกการขอแบบนี้เนี่ยจะทำให้สิ่งต่างๆที่เขาจะขอหลังจากนี้ไปเนี่ยเป็นดุอาที่อัลลอฮ์จะให้ทั้งหมดอัลลอฮ์จะตอบรับทั้งหมด ฉะนั้นพระนามนี้นะพี่น้องอยู่ในดุอาบทนี้ด้วย แสดงว่าเวลาเราจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์เนี่ย เราใช้พระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอได้ ใช้พระนามของอัลลอฮ์เป็นสื่อกลางในการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ได้เรากล่าวว่าอัสซอมัดโอ้อัลลอฮ์ผู้ซึ่งเป็นที่พึ่งอาจจะกล่าวภาษาไทยก็ได้พี่น้องอัลลอฮ์โอ้เป็นผู้เป็นที่พึ่งของข้าเนี่ยโปรดช่วยเหลือข้าในเรื่องนั้นเรื่องนี้โปรดช่วยเหลือฉันในเรื่องนั้นเรื่องนี้โปรดตอบรับดุอาของฉันด้วย ก็จะทำให้ดุอาของเราเนี่ยมีน้ำหนักและทำให้อัลลอฮ์ตอบรับมากขึ้นนั่นเอง อัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานนะพี่น้องวะลิลลาฮินอัสมาอุลฮุสนาและสำหรับพระองค์เนี่ยมีพระนามมากมาย นะครับอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะมีพระนามมากมายฟัดดะอูฮูบิฮาดังนั้นสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยจงขอดุอาต่ออัลลอฮ์ด้วยกับพระนามเหล่านั้น ฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่แปลกว่าเวลาเราฟังดุอาในตอนละหมาดกุนูตในในตอนดุอากุนูตเนี่ยพี่น้องในละหมาดวิเตสเนี่ย บางทีเนี่ย คนนำดุอาวิเตสเนี่ยเขาไม่ได้ขออะไรเลยเขากล่าวนามอัลลอฮ์อย่างเดียวเลยหรือว่าสรรเสริญอัลลอฮ์อย่างเดียวเลย นะครับเพื่อเป็นการอะไรพี่น้องเป็นเหมือนใบเบิกทางว่าเขากำลังสรรเสริญต่ออัลลอฮ์และเมื่อกล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์แล้วเนี่ยจะขออะไรหลังจากนั้นล่ะอัลลอฮ์ก็จะให้นั่นนี่นั่นคือความยิ่งใหญ่ของพระนามของพระองค์นั่นเองนะครับ อีกบทหนึ่งพี่น้องก็มีชายคนหนึ่งนะเขาได้ละหมาดนะครับและเขาเองจนกระทั่งไปถึงละหมาดอ่านอ่านตะชะฮุดเนี่ยในตอนสุดท้ายเขาก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะครับด้วยกับดุอาบทนี้เนี่ยพี่น้องนะครับเหมือนกับคล้ายๆกับดุอาบทที่ผ่านมานะครับแล้วก็ขอในตอนท้ายหลังจากที่กล่าวนามอัลลอฮ์เนี่ยว่าอัสซอมัดด้วยเนี่ย ขอในตอนท้ายว่าโอ้อัลลอฮ์โปรดอภัยโทษให้กับข้าด้วยนบีบอกว่ากอดกูฟิรอละฮูกอดกูฟิรอละฮูซาลาซันนบีบอกชายคนนี้เนี่ยเขาได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีกล่าวเช่นนี้เนี่ยสามครั้งชายคนนี้ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ชายคนนี้ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์เพราะอะไรพี่น้องเพราะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการกล่าวนามของพระองค์นั่นเอง และนามนี้เนี่ยแหละอัสซอมัดผู้ซึ่งเป็นที่พึ่งเนี่ยก็เป็นดูอาที่เขาขอนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยพี่น้องนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับที่เรารู้พระนามไหนของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับเราก็นำไปกล่าวในการก่อนดูอาในทุกๆดูอานั่นเองนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ดูอาของเรามีน้ำหนักมากขึ้นนั่นเองนะครับ ประการต่อมาพี่น้องนะครับเมื่อเรารู้ว่าอัสซอมัดเนี่ยเป็นหนึ่งในนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยพี่น้องนะครับ คำว่าอัสซอมัดเนี่ยนะครับนักวิชาการได้อธิบายพระนามนี้เนี่ยไปในหลายๆความหมายเลยนะครับในหลายๆความหมายหลักๆเนี่ยมีอยู่ห้านะครับ ความหมายที่หนึ่งนะครับหรือว่ามุมที่หนึ่งเนี่ยพี่น้องนะครับก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่พึ่งหมายถึงพระองค์คือเจ้านายสูงสุดของเราทุกคน เจ้านายที่พร้อมที่จะให้กับเราเนี่ยนะครับในทุกด้าน เมื่ออัลลอฮ์เป็นที่พึ่งของเราเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ให้กับเราได้ในทุกเรื่อง นะครับอัลลอฮ์ประกาศตนของพระองค์เองว่าเป็นพระเจ้าของเราเป็นที่พึ่งของเราฉะนั้นเนี่ยถ้าอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งของเราเนี่ย มันจะต้องไม่มีสักเรื่องเดียวพี่น้องที่เราไม่สามารถพึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เราจะต้องสามารถพึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ในทุกๆเรื่องราว นั่นคือผู้เป็นที่พึ่งอย่างแท้จริงพี่น้องนะครับไม่เหมือนเราเองเนี่ยเราเป็นที่พึ่งของลูกเรา เราเป็นที่พึ่งของว่าผู้ชายเป็นที่พึ่งของภรรยาภรรยาเป็นที่พึ่งของสามีในบางเรื่องถามว่าสามารถพึ่งได้ทุกเรื่องไหมพี่น้องไม่สามารถพึ่งได้ทุกเรื่องแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่พึ่งของเราได้ในทุกเรื่องราว นะครับนี่คืออัสซอมัดในมุมแรกมุมที่สองเนี่ยผู้ซึ่งเป็นที่พึ่งคือผู้ซึ่งที่เราทุกคนเนี่ยพี่น้องที่เป็นสิ่งถูกสร้างมัคลูกเนี่ยจะต้องมุ่งหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันทุกคน เมื่ออัลลอฮฺเป็นที่พึ่งแล้วเราจะไม่มุ่งหาสิ่งอื่นใดนอกจากมุ่งหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเราจะต้องมุ่งหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้กระทั่งเราเองหรือว่าสิ่งที่อยู่ในฟากฟ้าเนี่ยบรรดามาเลกะห์ที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยว่าท่านจิบรีลเนี่ยมีปีกหกร้อยปีกยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยก็ต้องพึ่งต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ นะครับแม้เพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ถ้าปราศจากการพึ่งพาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ อัลลอฮฺกล่าวในอัลกุรอานนะพี่น้องวะยัสอะลุฮุมันฟิสสมาวาติวัลอัรฎ์กุลลุยอมินฮุวะฟีชะนะครับ พระบอกว่าทุกสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าและพื้นแผ่นดินเนี่ยจะต้องขอและวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นต้องพึ่งพาต่อพระองค์ทั้งสิ้น นะครับ สังเกตได้เลยพี่น้องวันนี้เนี่ยต่อให้คนที่ไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเป็นความเขาเรียกว่าความเคยชินของเขาเป็นลักษณะที่มันมาจากภายในจริงๆเนี่ยเวลาเขามีปัญหาเนี่ยไม่มีใครช่วยได้เนี่ยเขาจะมองไปที่ไหนพี่น้องมองบนฟ้าเงยหน้าไปมองบนฟ้าเป็นการบ่งบอกว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องพึ่งสิ่งที่อยู่ข้างบนก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นพี่น้องนั่นคือธรรมชาติของความเป็นมนุษย์นั่นคือธรรมชาติที่อัลลอฮฺสร้างมาก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างเรามาเนี่ยอัลลอฮฺให้เราอยู่ในสภาพที่เป็นรูปแบบของวิญญาณแต่เราเองเนี่ยจำไม่ได้พี่น้อง แล้วอัลลอฮฺให้เราทุกคนเนี่ยได้ยืนยันแล้วว่าใครคือพระเจ้าสุดท้ายทุกคนยืนยันทั้งหมดว่าอัลลอฮฺคือพระเจ้า แต่เมื่อเราเกิดมาจากครรภ์ของมารดาเราเนี่ยพี่น้องมาอยู่บนดุนยาเราจำไม่ได้ว่าอัลลอฮฺคือพระเจ้า แต่อัลลอฮ์เตือนไว้แล้วในอัลกุรอานว่าพวกเราเคยยอมรับแล้วว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าแต่เรากลับมาปฏิเสธกันบนดุนยานี้ นะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่อัลลอฮ์ให้รู้อยู่แล้วว่าพระองค์คือพระผู้เป็นเจ้าที่เป็นที่พึ่งของสิ่งถูกสร้างนั่นเองนะครับ และประการต่อมาพี่น้องอัสซอมัดผู้ซึ่งเป็นที่พึ่งเนี่ยนะครับคือผู้ที่ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาต่อสิ่งอื่นใด นะครับซึ่งนักวิชาการใช้คำว่าลาเจารอฟีแปลว่าไม่มีท้อง ไม่มีท้องหมายถึงว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ไม่ใช่มีลักษณะมีท้องหรืออย่างไรนะพี่น้องแต่เป็นการใช้สำนวนว่าเมื่อไม่มีท้องแล้วเนี่ยแสดงว่าไม่ต้องรับสิ่งใดเข้าไปในร่างกายก็สามารถที่จะดำรงอยู่ได้ แสดงว่าเมื่ออัลลอฮ์เป็นที่พึ่งเนี่ย นะครับอธิบายไปได้อีกมุมหนึ่งว่าอัลลอฮ์ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดเพื่อที่จะมาเป็นที่พึ่งให้กับเรา นะครับไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดนะครับในการที่จะมาเป็นที่พึ่งให้กับเราแต่พระองค์สามารถเป็นที่พึ่งได้ด้วยกับตัวของพระองค์เอง นะครับเป็นที่พึ่งได้ด้วยกับตัวของพระองค์เองพี่น้องไม่ต้องพึ่งพาต่อสิ่งใด วันนี้เนี่ยเราอาจจะพาดพิงนะพี่น้องไปบางศาสนาเนี่ย ศาสนาบางศาสนาเนี่ยบางคนนับถือสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยพี่น้อง ถามว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่นับถือเนี่ยก็ต้องไป ให้การช่วยเหลือนำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปมอบให้กับสิ่งที่เขาบูชาและก็ศรัทธานั่นเองแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการอะไรจากเราบ้างครับพี่น้องไม่ได้ต้องการอะไรเลย การที่เราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ไม่ได้เป็นการอิบาดะห์เพื่อให้อัลลอฮ์มีอำนาจยิ่งใหญ่มากขึ้นแต่เป็นการที่เราทำเพื่อหวังความพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างหาก อัลลอฮ์ไม่ได้ต้องการในสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำให้อำนาจพระองค์มีมากขึ้นอัลลอฮ์กล่าวว่าวะมาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบูดูนข้าไม่ได้สร้างมนุษย์และจินมาเพื่ออื่นใดนอกจากมาเพื่ออิบาดะห์ นะครับแล้วอัลลอฮ์กล่าวต่อว่ามาอูรีดุมินฮุมมินริซกิวะมาอูรีดุอายุตอิมูน และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ต้องการที่จะให้เราไปมอบอาหารให้กับอัลลอฮ์หรือว่าประทานริซกีต่างๆให้กับพระองค์ เพราะพระองค์มีทุกอย่างที่จะมอบให้กับเราต่างหากเราไม่ต้องมอบสิ่งใดนั่นคืออัสซอมัดอย่างแท้จริงพี่น้อง ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะมองผู้ซึ่งเป็นที่พึ่งที่แท้จริงเนี่ยพี่น้อง เราจะต้องมองว่าผู้เป็นที่พึ่งเนี่ยต้องไม่พึ่งพาสิ่งใดด้วยไม่ใช่ว่าเป็นที่พึ่งแล้วเนี่ยกลับยังต้องพึ่งพาสิ่งสิ่งอื่นด้วยเนี่ยนั่นไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริงพี่น้อง วันนี้เราเป็นอย่างที่เราอธิบายว่าเราเป็นที่พึ่งของลูกสุดท้ายเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยลูกได้ทุกเรื่อง หรือว่าเราก็ต้องไปพึ่งพาคนอื่น ในบางเรื่อง ครูสอนอะไรที่โรงเรียนมาเนี่ยสุดท้ายลูกกลับมาถามเรา ป๋ามะเข้าใจไหมเรื่องนี้เนี่ยเราบอกไม่เข้าใจสุดท้ายเราต้องย้อนกลับไปถามครูอีก แสดงว่าเราไม่สามารถเป็นที่พึ่งที่แท้จริงเราต้องยอมรับในสิ่งนี้การเรียนรู้คำว่าเป็นที่พึ่งเนี่ยให้เราได้รู้ว่าเราไม่ได้มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ แต่อัลลอฮ์ต่างหากคือผู้ที่เป็นที่พึ่งที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดเพียงผู้เดียวนั่นเองนะครับนี่คืออัสซอมัดนะพี่น้องนะครับในด้านหนึ่ง นะครับอีกด้านหนึ่งนะพี่น้องผู้ทรงเป็นที่พึ่งเนี่ยก็คือเป็นที่พึ่งแล้วเนี่ยต้องเป็นที่พึ่งตลอดกาล ตลอดกาลไม่มีวันดับสูญนะครับ อัลลอฮ์บอกว่ากุลลุมันอะลัยฮาฟานทุกอย่างเนี่ยมีวันดับสูญทั้งหมดวะยับกอวะจฮูร็อบบิกะซุนจาลาลิวัลอิกรอมแต่อัลลอฮ์ต่างหากที่จะคงอยู่ตลอดกาลไม่มีวันไปไหน อัลลอฮ์มีนามหนึ่งนะอัลอาคิรุคือผู้ที่จะอยู่ตลอดกาลไม่มีวันดับสลาย แต่เราเองพี่น้อง ต้องยอมรับเป็นที่พึ่งแล้วก็มีวันดับสลายและไม่สามารถพึ่งได้ตลอดกาล นะครับมีวันจบนะครับแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่พึ่งตลอดกาลนะครับและสุดท้ายพี่น้องอัสซอมัดเนี่ยคือผู้ที่เป็นที่พึ่งที่ไม่มีลูกหลานและไม่ได้บังเกิดผู้ใดนะครับและไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนกับพระองค์นะครับเหมือนในซูเราะห์อิคลาสว่าอัลลอฮุซอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดอัลลอฮ์ไม่มีลูกไม่ให้กำเนิดและไม่ถูกกำเนิด วะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดนะครับและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์นะครับนี่คือแง่มุมต่างๆพี่น้องนะครับในการที่เราวิเคราะห์ อัสซอมัดผู้เป็นที่พึ่งแต่เราได้เข้าใจมากขึ้นพี่น้องโดยปกติเราเข้าใจว่าเราเป็นที่พึ่งก็อาจจะเป็นที่พึ่งในทุกเรื่อง แต่เป็นที่พึ่งขนาดไหนล่ะนานขนาดไหนมีช่วงเวลาหรือเปล่าเนี่ยนี่คือทำให้เราได้ลึกซึ้งมากขึ้นให้เราได้รู้ว่าสุดท้ายเราต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญอย่างมากนะครับ ต่อมานะพี่น้องนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวให้เราได้รู้นะว่า ความพึ่งพาที่เราจะต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับอัลลอฮฺกล่าวไว้ในซูเราะห์ฟาติรนะครับว่า มายัฟตะฮิลลาฮุลินนาซิมินเราะห์มะตินฟะลามุมซิกะละฮา อัลลอฮฺบอกว่าไม่มีสิ่งใดที่อัลลอฮฺจะเปิดให้กับมนุษย์เนี่ยพี่น้องในความเมตตาของพระองค์ หมายความว่าอัลลอฮฺจะเมตตาบ่าวคนหนึ่งคนใดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของริสกีสุขภาพร่างกายประทานความรู้ให้กับเขาเนี่ยฟาลามุมซิกะละฮาก็ไม่มีใครมา ยับยั้งห้ามปรามได้ถ้าอัลลอฮฺจะมอบให้เนี่ยพี่น้อง ไม่มีใครมายับยั้งห้ามปรามได้วะลายุมซิกฟาลามุรซิลาละฮูมินบะดีวะฮุวัลอาซีซุลฮะกีมและเช่นเดียวกันถ้าอัลลอฮฺจะยับยั้งห้ามปรามไม่ให้กับใครเนี่ยพี่น้อง ก็ไม่มีใครจะสามารถมอบสิ่งเหล่านั้น ให้กับคนคนนั้นได้ นั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างมากพี่น้องที่อัลลอฮ์ได้เตือนเราได้บอกเราในอัลกุรอาน ว่าการพึ่งพาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่พึ่งเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถ้าเราอยากจะได้อะไรจากพระองค์เนี่ยพี่น้องเราขอแล้วเราต้องการให้กับใครเนี่ยพระองค์ก็จะให้ไม่มีใครห้ามได้ และถ้าอัลลอฮ์ไม่อยากให้กับใครไม่ประสงค์เนี่ยก็ไม่มีใครที่จะให้เขาได้เช่นเดียวกันอัลลอฮุมมะลามานิอะลิมาอะฏอยตะ วะลามุอติยะลิมามานะตะวะลายันฟะอุซันจัดดีมินกันจัดดูที่เราอ่านกันเป็นประจำเนี่ยพี่น้องไม่มีใครให้ได้ถ้าอัลลอฮ์จะห้ามไม่มีใครห้ามได้ถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้นั่นเองนะครับนี่คือผู้ซึ่งเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริงนะครับ ฉะนั้นพี่น้องนะครับเราเองจะต้องนึกแล้วก็นึกถึงบุญคุณในความเมตตาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีให้กับเราสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ อีกอายะหนึ่งนะพี่น้องที่อัลลอฮ์ได้เตือนเรา ยาอัยยูฮันนาสอันตุมุลฟุกรออุอิลัลลอฮ์ โอมนุษย์ทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายเนี่ยคือฟุกรอ ฟุกอรอนี่คือคนที่ยากจนขัดสน เราเตือนให้เราได้รู้ว่าเราคือผู้ที่ยากจนขัดสนที่ต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลลอฮุฮุวัลกอนียุนฮะมีดและอัลลอฮ์เนี่ยคือผู้ซึ่งร่ำรวยมั่งคั่งนั่นเอง นะครับ ฉะนั้นวันนี้อย่าเป็นบุคคลที่มีความทะนงตนพี่น้องไม่ว่าเราจะมีความรู้ไม่ว่าเราจะมีเงินทองไม่ว่าเราจะมีความดีงามมีอีหม่านขนาดไหนเนี่ยพี่น้องเราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปดูถูกคนอื่น นะครับเพราะเราทุกคนก็ต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮ์ทั้งสิ้นถ้าอัลลอฮ์ไม่ได้ให้กับเราเนี่ยพี่น้องเราก็ไม่มีในสิ่งเหล่านั้นอย่างแน่นอนนะครับถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เมตตาให้กับเราเนี่ยเราก็ไม่มีทางมีในสิ่งเหล่านั้นฉะนั้นเราต้องนึก อยู่เสมอนะครับว่าเราก็เป็นบุคคลที่ต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮ์เหมือนกับบุคคลอื่นๆเหล่านั้นแหละที่เราจะคอยดูถูกเหยียดหยามเขานั่นเองเขาก็เป็นบ่าวเช่นเดียวกันนะครับและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระผู้เป็นเจ้าของเรานั่นเองนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะพี่น้องนะครับก่อนที่เราจะจากลานะพี่น้องนะครับมีสิ่งหนึ่งนะพี่น้องที่เป็นคำถามนะครับถามว่ามีสิ่งใดบ้างที่เราต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับคำตอบคืออะไรพี่น้องสิ่งใดบ้างที่เราต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮ์ มีใครตอบได้ไหมพี่น้อง เมื่อเราเป็นที่พึ่งแล้วเนี่ยสิ่งใดบ้างที่เราต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮ์ คำตอบก็คือทุกสิ่งพี่น้องเราไม่มีทางไล่หมดหรอกว่ามันมีอะไรบ้างทรัพย์สินเงินทองลูกหลานเราก็ไล่อยู่ได้แค่นี้แหละสี่ห้าอย่างแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือทุกสิ่งจริงๆมันคือทุกสิ่งที่เราต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสำคัญที่สุดก็คือศาสนานี่แหละทางนำที่เราก็ต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮ์ ถ้าถามว่าเราจะไปได้รับสิ่งเหล่านั้นอย่างไรล่ะเราก็ต้องทำแสวงหานั่นเอง อัลลอฮ์อาจจะเป็นที่พึ่งจริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่พึ่งของเราจริงๆพี่น้อง แต่เราจะได้รับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็โดยกับการที่เราจะต้องขวนขวายทำสาเหตุไม่ใช่นั่งอยู่ที่บ้านแล้วเราจะได้รับสิ่งเหล่านั้นไม่มีทาง อยากได้ฮิดายะห์อยากได้ความรู้ทางนำ ออกไปเรียนรู้อยากได้เงินทองออกไปแสวงหา อัลลอฮ์เตรียมมาให้กับเราหมดแล้วอยากได้ลูกหลานก็ต้องแต่งงานนะครับผมนั่นคือสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับผมไม่ใช่การมอบหมายแบบลมๆแรงๆนั่นเองนะครับและถามว่าสิ่งใดบ้างที่เราไม่ต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮ์ คำตอบก็คือไม่มีเลย เราต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮ์ทุกสิ่งฉะนั้นไม่มีสิ่งใดที่เราไม่สามารถที่จะพึ่งพาต่ออัลลอฮ์นะครับและหะดีษสุดท้ายนะพี่น้องก่อนที่เราจะจากลานะครับ หะดีษบทนี้นะครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวนะครับเป็นหะดีษกุดซีนะครับอัลลอฮ์บอกว่า โอ้บ่าวของฉันเอ๋ยหาว่าสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยคนแรกก็คือนบีอาดัมจนกระทั่งคนสุดท้ายบนดุนยานี่เนี่ยนะครับทั้งมนุษย์และยินเนี่ยยืนขึ้นไปบนภูเขาลูกหนึ่งเนินสูงที่หนึ่งเนี่ยพี่น้องขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆสิ่งเหมือนกันหมดเลยนะครับขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันหมดในทุกสิ่ง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประทานให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกันหมด อัลลอฮ์บอกสิ่งเหล่านั้นที่อัลลอฮ์ประทานให้กับพวกเขาเนี่ยมันไม่มีทางที่จะทำให้สิ่งที่พระองค์มีเนี่ยลดหายไปไหนเหมือนกับการที่เรานำเข็มเนี่ยจุ่มลงไปในมหาสมุทรแล้วก็ดึงขึ้นมา น้ำที่มันติดขึ้นมากับเข็มเนี่ยมันจะมีสักเท่าไหร่พี่น้องหยดนึงเนี่ยยัง ยังดูมากไปเลยพี่น้อง นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์มีและสามารถมอบให้กับเราได้นี่คือผู้เป็นที่พึ่งอย่างแท้จริงฉะนั้นวันนี้เราอยากได้อะไรจากพระองค์ เราต้องการสิ่งใดพี่น้องทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่แล้วก็ขอดุอามอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮุศศอมัดอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งของเราเพียงผู้เดียวและตลอดกาลนั่นเองนะครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์ก็วันนี้เนี่ยพี่น้องนะครับก็ด้วยกับเวลานะก็ต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะอินชาอัลลอฮ์ได้พบเจอกันในครั้งต่อๆไปนะครับกับการเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนานะครับอ่านอัลกุรอานและศึกษาศาสนานั่นเองนะครับอินชาอัลลอฮ์ได้พบเจอกันในครั้งต่อไปนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลิมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์